สวัสดีครับผม พบกับสายลาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับผมมื้อนี้อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เขากำลังออกรวงครับผมบางเจ้ากะ ดูดเก็บเกี่ยวไปแล้วครับผมอย่างแปลงข้างๆฝั่งนู้นนะผมเพิ่นเกี่ยวไปแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพามา นั่งจอบเบิ่งนกคือเก่าครับผมลองต่อดูครับผมนกมันมากินเขาครับผมเขาที่ว่ารถดูดมันดูด ร่วงนะครับผม แล้วก็บินเกาะน้ำต้นไม้นี่ครับผมก็เลยเอาเทปไปวางไว้มองนี่พี่น้อง นี่ครับผมบรรยากาศโอ้ ดีแห้งครับผม กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องนู่นครับ มีโต๊ะให้นั่งเบิ่งครับผม ตะกี้ขี่เขามาครับผมมีนกเจ้าก็อยู่นี่ประมาณสามสี่ตัวครับพี่น้องมันจะมากินปลาใน นี่ครับผม น้ำสานี่ครับ ลองดูครับผมมื้อนี้ จัดการเบิด เก็บให้เรียบครับพี่น้องมื้อนี้ ดูครับผมบรรยากาศ เขากำลังออกร่วงครับผม ประมาณเดือนกว่าๆ ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็ น่าจะได้เกี่ยวอยู่ครับผม ดูครับบรรยากาศครับ นี่พี่น้อง มีสระครับ มีมองนั่งกินเหล้าน้ำพี่น้องโอ้นี่ครับผม ระยะมือนี้ก็ประมาณ สี่สิบเก้าเมตรครับผม ทั้งนู้นครับสี่สิบเก้า สี่สิบห้าเมตรครับผมประมาณนี้ครับผมวัดไปแล้วครับเครื่องวัดกำลังชาร์จอยู่ครับว่าสิวัดให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับผม เป็นบรรยากาศครับ ไปหมายเดิมๆเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อครับผมแต่กลับไปเมื่อไรก็ได้ตลอดครับผม ต้นนั้นนะครับ ประมาณ สี่สิบกว่าๆครับ ตะกี้มีมาเกาะสองตัวครับผม แต่ไปแล้วครับ ก็เลย เอากิ่งหญ้ามาบังจักหน่อยครับผม ทีแรก บ่ได้มีบังครับพี่น้อง นกเจ้ามันมีมาเกาะอยู่ข้างหลังนี่ครับ ถ้ามีมาใหม่ขาดจะได้ยิงอยู่ครับพี่น้อง เครื่องวัดระยะ บ่ได้ใช้นานครับผมแบตเบิดไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> มีซาดครับผม ประมาณสี่สิบเก้า ขึ้นเหรียญเทครับเดี๋ยวพี่น้อง ประมาณสี่สิบแปดครับผม สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดเมตรครับพี่น้อง ตั้งนนครับ ลองดูครับผมสิมีมากหรือเปล่าพี่น้อง สิหมันบ่หมันก็ต้องรอรับชมครับผมมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศครับ ดูนกทางฝั่งนี้นำพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เสียดายพี่น้อง นกเจ้ายิ่งถึกแต่บ่ตายครับผม สองตัวครับโอ้ เดี๋ยวลอง เบิ่งลมก่อนครับ โอ้ลมแล้วอยู่ประมาณพันเก้าพันแปดครับผม พี่น้อง โอ้ กล้องมันบ่โฟกัสดอกพี่น้องโอ้ เดี๋ยวกลับไปเติมลมก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมาใหม่ครับ นี่ครับ ลมลงมาพันเก้าแล้วพี่น้อง เกือบสองพันครับผม ปกติจากสามพันลงมาสองพันนี่ครับ กำลังแม่นเลยพี่น้องกำลังแรงเลยครับผม นกเจ้ายิงบ่ตายครับ <laughs> โอ้สองตัวครับพี่น้องยิงถือครับ ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องตาบครับผม เต็มไปอยู่ครับผม ในนกเขาตัวเดียวครับพี่น้อง ยิงมองนี่ครับผม โอ้ ตายตายครับ จะไปเติมลงก่อนพี่น้อง มื้อนี้ครับ เป็นนกเขาตัวหนึ่งพี่น้องแต่กระหมานอยู่ครับผม เกาะอยู่ทางนี้ครับ ตาบครับผมหลวงครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันไหมครับผม เสียดายนกเก่าพี่น้อง ยิ่งถึกสองตัวครับไม่ตายครับ เสียดายครับ ไม่อีกแล้วพี่น้องไม่อีกแล้วครับ สิเกาะหรือเปล่าครับผม เอาเกาะครับผมพี่น้องเดี๋ยวลองดูตัวนี้ครับ ที่อยู่หรือเปล่าครับผม จะได้ยิงหรือเปล่าพี่น้อง ลองดูครับ ไปแล้วพี่น้อง บินไปสะกอนแล้วครับผม โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ เสียเวลารับชมครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้ามาว่ากันใหม่ครับผม โอ้ว่าสิพามามองใหม่ก็ได้ตัวเดียวครับพี่น้อง <laughs> ลืมเช็คลมครับผมโอเค เดี๋ยวเจอกันครับผม ไปก่อนนะครับ บรรยากาศดีครับผมยามมื้อแลงนี่ เราชักเป็กชองเป็กครับพี่น้อง